สวัสดีครับวันนี้นะครับ ลูกค้าสั่งมานะครับ แบบนี้นะครับ สั่งมาตามแบบนะครับ ผมก็ตัดตามแบบให้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าสั่งมาสองชิ้นนะครับ วันนี้พร้อมส่งนะครับ ทำ ใช้เวลาทำวันเดียวนะครับ แล้วก็ส่งเลยนะครับ ก็แจ้งลูกค้านะครับ ดูของจริงนะครับ กัดจากเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับ รูเป๊ะแน่นอนนะครับ ลูกค้าบอกว่า ด้านนอกไม่สำคัญนะครับ แต่ด้านในต้องเป๊ะนะครับ โอเคนะครับ งานละเอียดนะฮะ ตัวนี้ราคาก็ ไม่แพงมากนะครับ ราคาหลักร้อยเนาะ รวมส่งนะครับ ตอนนี้จะแพ็คนะครับ แพ็คใส่กล่องให้นะ ไปส่งนะครับส่งไปให้ลูกค้านะครับ